เอ็ม เอช นครศรีซิตี้ทีมแชมป์ Thaileague สาม นี่คือเรื่องราวชวนฝันราวเทพนิยายที่เกิดขึ้นในพงศาวดารลูกหนังไทย ในรอบกว่าปีที่ผ่านมา supersub Thailand จะพาผู้ชมผู้ฟังไปรู้จักตัวตนของทัพเจ้าแห่งนักษัตรให้มากกว่าที่เคยรู้กัน จุดเริ่มต้นคงเป็นเรื่องราวจากชายคนหนึ่งที่ชื่อมณฑล ณ นคร นักอสังหาหนุ่มเจ้าของธุรกิจ My Home Development ที่มีความชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลเป็นทุนเดิม และมีความมุ่งหวังตั้งใจที่จะทำทีมฟุตบอลบ้านเกิดสักครั้ง เคยเกือบๆจะเข้าไปบริหารทีมนครศรียูไนเต็ดอยู่แล้ว แต่ว่าในคราวนั้นก็คลาดกันไป เป็นอาจารย์สมบัติคงสว่างที่ดูแลทีมฟุตบอลหญิงโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช ร้องขอให้เข้าไปสนับสนุนทีมในการลุยฟุตบอลลีกหญิง เลยได้โอกาสชิมลางกับการปลุกปั้นทีมฟุตบอลหญิงในชื่อ เอ็ม เอช นครศรี เอฟ ซี อย่างไรก็ตามความคิดหาทางทำทีมฟุตบอลชายยังคงไม่เคยจางหายไป ปี สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มณฑล ณ นครตัดสินใจปลุกปั้นทีมลีกสมัครเล่นแทนในชื่อ เอ็ม เอช นครศรี เอฟ ซี แต่ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้พวกเขาไม่แม้แต่จะได้แข่งขัน มณฑลพยายามทำทุกวิถีทางเดินหน้าหาทำทีมไปให้ได้ ไปเจรจากับทั้งสุราษฎร์ธานี เอฟ ซี แต่ก็ไม่บรรลุในรายละเอียดของสัญญา และเคยเกือบๆจะเทคสิทธิ์หาดใหญ่ซิตี้ แต่ว่าการเจรจาเกือบจะเสร็จสิ้นอยู่แล้ว แต่ท้ายที่สุดดีลนั้นล่มไป และเป็นกลุ่มยังสิงห์ที่เข้ามาบริหารจนถึงปัจจุบันแทน แต่มณฑลเองก็ไม่ได้ย่อท้อ ในที่สุดก็มาบรรลุข้อตกลงกับสุราษฎร์ธานีซิตี้ เดิมตั้งใจจะรีแบรนด์ใหม่และพยายามพาทีมมาแข่งขันยังนครศรีธรรมราช แต่เรื่องถูกตีตกไป ทำให้ต้องใช้ชื่อ เอ็ม เอช คอนสุราษฎร์ธานีซิตี้ โดยตราโลโก้ก็ยังคงเดิมในการแข่งขันฤดูกาลนั้นนั่นเอง ปีแห่งการเรียนรู้การบริหารจัดการในเวทีลีกอาชีพ ทีมต้องลงแข่งขันเกมเหย้าที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลบ้านสอง จังหวัดสุราษฎร์ธานี จบลงด้วยการที่ทีมจบในอันดับที่ ห้า ของตารางคะแนน Thaileague สามโซนใต้ อย่างไรก็ตาม ฝันที่อยากจะทำทีมฟุตบอลชายลงแข่งขันในเมืองคอน มันยังคงอยู่เช่นเคย มณฑล ณ นครตัดสินใจทำทีม เอ็ม เอช นครศรีซิตี้ลุยเมเจอร์ลีกอีกครั้ง แต่ว่าแม้จะทุ่มเสริมตัวประสบการณ์มาช่วยเพียงใด แต่บทสรุปสุดท้ายต้องผิดหวังอีกครั้ง เมื่อทีมไม่ดีพอที่จะผ่านรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งเป็นรอบแรกสุดด้วยกติกาแฟร์เพลย์นั่นเอง อย่างไรก็ตามในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง เมื่อทีมในเครือพันธมิตรอย่างเวียงสาซิตี้ ทะลุไปถึงแชมป์ลีกสมัครเล่นโซนใต้ และจากนั้นทีมก็ได้เปลี่ยนชื่อเข้าร่วมแข่งขัน Thaileague สาม เป็น เอ็ม เอช นครศรีซิตี้ และในส่วนของ เอ็ม เอช คอนสุราษฎร์ธานีซิตี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นเวียงสะสุราษฎร์ธานีซิตี้จนถึงปัจจุบันนั่นเอง แม้ตลอดเส้นทางมณฑล ณ นครเจอหลายอุปสรรคเป็นบททดสอบ แต่ท้ายที่สุดเขาทำความฝันให้เป็นจริงได้สำเร็จ นั่นก็คือการนำพาทีมฟุตบอลมาแข่งขันในบ้านเกิดได้แล้ว เจ้าแห่งนักษัตรตัดสินใจลงหลักปักฐานที่สนามมวลัยลักษณ์ ซึ่งเป็นรังเหย้าจนจบฤดูกาลแข่งขันที่ผ่านมา นโยบายเน้นเด็กบ้านกว่าค่อนทีม และมีกุนซือคู่บุญที่สู้กันมาตั้งแต่ยุคบุกเบิกอย่างใหญ่นินวงศ์ทำทีม ว่าผลงานในสนามสวนทางกับความคาดหวัง หลังผ่านไปได้เพียง สี่ นัด ใหญ่ก็ตัดสินใจเปิดหมวกลาทีมเพื่อลดกระแสจากแฟนบอล ทั้งที่บอสทนก็ไม่ได้มีความคิดที่จะปลดแต่อย่างใด มณฑลนครเลือกทำสิ่งที่น่าประหลาดใจอีกครั้ง เขาตัดสินใจไม่สรรหากุนซือใหม่ แม้จะมีหลายคนเสนอตัวเข้ามา โดยยืนยันว่าจะใช้ทีมงานสตาฟที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ช่วยกัน ในส่วนของตัวเขาเองก็เลือกไปเรียนโค้ชเพิ่มเติม เพื่อที่อยากเข้าใจบริบทของ Football ให้มากยิ่งขึ้นด้วย เข้าเบรกฤดูกาลในเมชนครศรีซิตี้ อยู่ในอันดับ เจ็ด ห่างจากจ่าฝูง เก้า แต้ม ทีมตัดสินใจทาบทามโค้ชเต้อลงกรณ์ทองอ่ำ กุนซือดีกรีโปรไรเซน เข้ามานั่งประธานเทคนิคเพื่อยกระดับทีมและบุคลากรในสโมสรให้มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น บวกกับการเติมแข้งคุณภาพเข้าสู่ทีมอีกเล็กน้อย เพื่อหวังไล่ล่าพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกให้ทัน เจ้าแห่งนักษัตรพัฒนาขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ทีมเก็บไปถึง ยี่สิบเจ็ด แต้มในเลกสอง ซึ่งเป็นผลงานที่ดีกว่าในเลกแรกแบบก้าวกระโดด เพียงพอให้ทีมขยับมาจบในพื้นที่ท็อปทูโซนใต้ และได้สิทธิ์ไปเล่นรอบแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยแรก ท่ามกลางเสือสิงห์กระทิงแรด คงไม่มีใครคาดคิดว่าน้องใหม่จากแดนใต้จะอาจหาญทำผลงานได้ดีในรอบนี้ เจ้าแห่งนักษัตรเริ่มต้นเก็บผสมความมั่นใจจากเกมสู่เกม เริ่มจากการบุกไปยันเสมอมอนอตกรุงเทพ ครับประจำในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกแบบไม่มีสกอร์ ก่อนที่จะบุกไปล้มสงขลา เอฟ ซี ทีมที่ไม่เคยชนะกันมาก่อนในการดวลกันก่อนหน้านี้ถึงสนามติณสูลานนท์ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง เปิดบ้านเฉินเอาชนะดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี แชมป์โซนตะวันตกที่มีอดีตกุนซืออย่างใหญ่นินวงศ์คุมทัพ สอง ประตูต่อหนึ่ง บุกถล่มสมุทรสงคราม เอฟ ซี สาม ประตูต่อศูนย์ และตบท้ายด้วยการถล่มบางกอก เอฟ ซี ต่อหน้าแฟนๆ สาม ประตูต่อศูนย์ เก็บ สิบสาม แต้ม นับเป็นสถิติสูงสุดในรอบแชมเปี้ยนส์ลีก การันตีตั๋วเลื่อนชั้นสู่ Thaileague สอง ในฐานะแชมป์โซนล่าง แต่เรื่องราวเกินจินตนาการก็ไม่ได้จบเพียงแค่นั้น เมื่อในรอบแชมป์ชนแชมป์กับจันทบุรี เอฟ ซี เจ้าแห่งนักษัตรที่เก็บผลเสมอในบ้านตัวเองเลกแรก จะบุกล้มงานฉลองใหญ่ที่เมืองจันทร์ได้สำเร็จ ชนะไปด้วยสกอร์รวม สองหนึ่ง ผงาดแชมป์เกินความคาดหมายชนิดที่ใครๆไม่กล้าจะนึกฝัน แม้จากนี้เวทีระดับ Thaileague สอง ที่อาจดูใหญ่และเร็วเกินไปสำหรับ เอ็ม เอช นครศรีซิตี้ เพราะว่ามณฑลนครที่แบกฝันมาไกลขนาดนี้คงได้แต่ยิ้มรับกับมัน อุปสรรคแรกเข้ามาเมื่อสนามมวลัยลักษณ์ค่าใช้จ่ายสูงเกินไป ทำให้ทีมจำต้องย้ายรังเหย้ามายังสนามร่อนพิบูล การดำเนินการต้องเดินอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะการปรับปรุงสนามในด้านต่างๆ เพื่อให้ผ่านเกณฑ์ Club Licensing ในระดับ Thaileague สอง ด้วย เช่นกันกับผู้เล่นในทีมที่ต่างฉายแววเด่นพร้อมกับโปรไฟล์ตำแหน่งแชมป์จนได้โอกาสขยับขยายสู่ทีมที่ใหญ่กว่าคนแล้วคนเล่า ซึ่งนั่นเป็นความปรารถนาส่วนหนึ่งของมณฑลณนครที่ต้องการสร้างนักเตะให้เติบโตได้โอกาสไปเล่นกับทีมใหญ่ๆ จากนี้ทีมคงวางนโยบายเน้นดึงดาวรุ่งระดับเยาวชน และระดับสมัครเล่นเข้ามาทดแทน เพื่อสร้างนักเตะสายเลือดใหม่ขึ้นมา ชัดเจนว่าในฤดูกาลแข่งขันข้างหน้า เอ็ม เอช นครศรีซิตี้คงไม่พ้นโดนปรามาสว่าจะเป็นเพียงไม้ประดับในเวที Thaileague สอง แต่ใครจะรู้ไม่แน่ว่าเรื่องราวเทพนิยายลูกหนังที่ผ่านมาของพวกเขาอาจเป็นเพียงปฐมบทเท่านั้นเอง เรื่องและเสียงโดยตีบางพลี